ปฏิบัติการมารครองโลก บทที่ 2 การปฏิวัติในอังกฤษค.ศ. 1640 ถึง 1660 ตอนที่ 3 แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะพวกอิลูมินาตีกับพวกพระจอมปลอมทั้งหลายได้วางแผนกำจัดพระเยซูด้วยการจ้างทหารโรมันเป็นคนสังหารพวกนี้เองที่จ่ายเงิน30แท่งเพื่อติดสินบนสาวกของงอท่านที่ชื่อยูดาห์และพวกนี้อีกนั่นแหละที่ใช้นักโฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงมวลชนให้หลงผิดและพวกอิลูมินาตีนี้เองที่เป็นผู้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกทหารโรมันสังหารพระเยซูหลังจากที่ได้ทำการแก้แค้นอันแสน สกปรกแล้วพวกนี้อีกนั่นแหละที่หลบเข้าไปอยู่หลังฉากและโยนความผิดที่เหลืออยู่ให้แก่มวลชนและเด็กๆชาวยิวประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าพวกนี้มีเหตุผลอันเลวทรามและดำเนินแผนการตามความทะเยอทะยานของพวกตนพระเยซูคริสต์รู้ถึงแผนการเหล่านี้เป็นอย่างดีและท่านก็ได้อ้อนวอนต่อพระบิดาและกล่าวว่าพระบิดาทรงโปรดอภัยให้แก่พวกเขาในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาได้ทำอะไรลงไปด้วยเถิดแน่นอน ท่านกำลังอ้อนวอนเพื่อวอนท่านขออภัย ให้แก่คนที่ถูกพวกอิลูมินาตีใช้เป็นเครื่องมือในการแก้แค้นและประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าพวกนายทุนเงินกู้สากลนี้กำลังใช้ฝูงชนเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานแผนการลับของตนตั้งแต่นั้นมา การศึกษาขบวนการปฏิวัติโลกจากสมัยของพระเยซูคริสต์มาจนถึงปัจจุบันนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรม ที่จะไปตำหนิพวกยิวเสียทั้งหมดในเรื่องของอาชญากรรมที่คนกลุ่มหนึ่งเป็นคนทำขึ้นมา คนพวกนี้เป็นอำนาจลับที่อยู่เบื้องหลังสากลนิยมและเป็นพวกที่ใช้ลัทธิคอมมิวนิสต์เป็นคู่มือปฏิบัติการเพื่อให้แผนการครอบครองโลกของตนเป็นผลสำเร็จ เช่นเดียวกันการศึกษาประวัติศาสตร์จะพิสูจน์ให้เห็นว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ชอบธรรม ที่จะไปประณามคนเยอรมันและคนอิตาเลียนทั้งหมด ในเรื่องของอาชญากรรมที่พวกขุนศึกอารยันเพียงกลุ่มหนึ่งซึ่งก่อตั้งลัทธินาซีและลัทธิฟาสซิสต์ขึ้นมากระทำต่อมนุษยชาติด้วยหวังว่าจะใช้เป็นเครื่องมือในการทำลายล้างลัทธิคอมมิวนิสต์สากลและลัทธิไซออนิสต์เพื่อตนจะได้ครอบครองโลกเสียแต่ผู้เดียวประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าพวกผู้นำของสองกลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์กันอยู่นี้ได้แบ่งมวลชนออกเป็นสองค่ายให้เป็นศัตรูกันโดยไม่คำนึงถึงสีผิวเผ่าพันธุ์ศาสนาและใช้มวลชนนี้เป็นเบี้ยในกระดานหมากรุกการเมืองสากลของตน พวกนี้จะเป็นพวกที่ตัดสินใจว่าจะให้กลุ่มไหนเป็นผู้ชนะอีกกลุ่มหนึ่งในที่สุดสามารถทำให้ตนเข้าควบคุมความมั่งคั่งของทรัพยากรธรรมชาติกำลังคนและศาสนาของโลกเอาไว้ได้เราต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าจุดประสงค์ของพวกมารร้ายก็คือล่อลวงมนุษย์ให้มีจิตใจออกห่างจากพระเจ้าและพวกมารร้ายก็ได้ใช้ทั้งคอมมิวนิสต์แดงและลัทธินาซีดำหลอกลวงให้คนหันมารับอุดมการณ์ปฏิเสธพระเจ้าไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแล้ว ดังนั้นพวกที่ยอมรับอุดมการณ์ปฏิเสธพระเจ้าก็คือผู้ที่ขายวิญญาณของตัวเองให้กับมารร้ายนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับหากชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ